ง่ายๆเพื่อดูสถานีใหม่
สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ
ตอนนี้ก็จะมีขบวน ธรรมดาที่254นะครับ
คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวหินแล้วนะครับ
ข้างบนสถานี
ก็
ก็จะเป็น
เดี๋ยวจะมีการเปิดเดินรถนะครับที่สถานีอาคารหลังใหม่นะครับ
ขบวนแรกนะครับ ที่จะขึ้นเข้า
ขบวนแรกที่จะขึ้นสู่ สถานีหลังใหม่นะครับ ก็เป็นขบวนธรรมดาที่254นะครับ
ใหม่สถานีหัวหินครับ
ในคลิปที่แล้วนะผมก็คิดว่า ขบวน255นะที่นั่งมาจะได้ขึ้นนะครับ
ถ้า
<laughs> กลับกลายเป็น
255แบบ
255มาปิดตำนานสถานีหลังเก่านะครับ
54นะครับ
112 ปีนะครับ กับอาคารหลังเก่านะครับ
แล้วเราก็จะ
วันนี้ก็เป็นวันประวัติศาสตร์นะ ก็เปิดเดินรถสถานีอาคารหลังใหม่นะครับ สถานีรถไฟลอยฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมภาพบรรยากาศทางด้านบนกันนะครับ ตอนนี้ก็มีการประกาศนะครับ ให้ผู้โดยสาร ที่จะเดินทางกับขบวนที่254นะครับ ขึ้นไปรอขบวนรถนะครับ ที่สถานีหลังใหม่แล้วนะครับ สถานีหลังเก่าก็ปิดตำนานเรียบร้อยนะครับ กับขบวนสุดท้ายนะครับ ขบวนที่255นะครับ
ก็อยู่ที่
ธนบุรีหลังสวนนะ
สถานีหลังเก่านะครับ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะ จะเปิดตำนานสถานีหลังใหม่นะครับ กับขบวนธรรมดาที่254หลังสวนธนบุรีนะครับ เป็นขบวนแรกนะครับประเดิมเลยนะครับ
สถานีหัวหิน เป็นย่อๆความสังเกตครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศทางด้านบนกันนะครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่
นี่ด้านหน้าทางเข้านะครับ
สถานีหลังใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา
ไปครับ เดี๋ยวเดิน ขึ้นไปทางด้านบนกันนะ
ตามทีมงาน
โอ้ด้านในนี่เย็นสบายเลยนะครับ กว้างใหญ่ด้วยนะ โอ้ลมเย็นมากครับ และอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยว254จะเป็นขบวนแรกนะที่ประเดิมเลยนะครับ
เป็นวันที่ จันทร์ที่ 11 ธันวาคม
อาคารก็ยังคงยึด
มีการ
สีโทนเดิมนะ สีแดงกับสีเหลืองนะครับ
สถานีใหม่ และช่วงแรกนี้ก็จะเป็นการทดลอง ที่ 15 ธันวาคม
คลิปนี้ผมถ่ายตรงกับวันที่ 11 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ ก็เป็นการทดลองนะครับ วันแรกนะครับ ของทางคู่แล้วก็ เป็นการเปิดสถานีหัวหินด้วยนะ แต่จริงๆถ้าเปิดเป็นทางการนะครับ จะเป็นวันที่ 15 นะครับ ธันวาคมนะ ทางคู่ก็ จะเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ 15 ธันวาคมเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะถ้าเปิด ทางคู่นะครับ ก็จะยังคงใช้เวลาเก่านะครับ เป็นการเดินรถก่อนนะ วันที่ 15 ถึงจะมีการปรับเวลานะครับ เป็นเวลาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
ก็เป็นดี
ตอนนี้ขึ้นสู่ด้านบนนะครับ
นี่ว่าขึ้นเขาของตาลนี่ ปวดหัวเข้าไปเลย โอ้ย
บรรยากาศทางด้านบนนะ
นี่ไงเจอลมแล้ว
ตัวอาคารหลังเก่าก็จะอยู่ทางด้านล่างนู่นนะครับ ก็จะยังคงอนุรักษ์ไว้นะ ไม่ได้ ทุบทำลายนะครับเหมือนหลายๆสถานีนะครับ โอ้เดินขึ้นมาเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> แต่ข้างบนนี้อากาศเย็นสบายนะครับก็จะ ได้ลมมาจากทะเลด้วยนะครับ
อาคารหลังเก่าก็อยู่
นี่ครับยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ ข้างบนก็จะมีทั้งหมด2รางนะ ทางนี้ก็จะเป็นทางที่มาจากราชบุรีนะเพชรบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะ254มานะครับก็จะเดินทางมาจากทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเข้าในรางไหนนะ ถ้าเป็นตามระบบการเดินรถนะก็น่าจะเข้าในรางทางฝั่งนู้นนะครับ 14:11 น.นะครับเวลาแห่งการรอคอยมาถึงนะ บันทึกภาพประวัติศาสตร์นะครับการเดินรถ สถานีหลังใหม่นะเป็นวันแรกนะครับ ในฝั่งนู้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้โดยสารนะที่เดินทางกับขบวนที่254นะครับ ก็มีอยู่ อย่างหนึ่งนะที่ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะคือ พอผ่านวันนี้ไปนะครับไม่แน่ใจว่า จะได้รับการอนุญาตให้ขึ้นมาเก็บภาพหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเหมือนที่กรุงเทพอภิวัตรหรือเปล่านะ ถ้ากรุงเทพอภิวัตรนะครับต้องซื้อตั๋วนะครับถึงจะขึ้นมาสู่ ชานชาลาด้านบนได้นะครับ ตอนนี้ขบวน254ก็ กำลังเคลื่อนขบวนมานะก็วิ่งมาแบบช้าๆนะครับ วันนี้ก็ช้าเยอะเลยนะ80 นาทีเลยนะครับ โอ้ผู้คนมากมายเลยนะวันนี้นะ GA นะครับทำขบวนนะ ขึ้นเป็นขบวนแรกเลยนะครับ254นะครับเปิดตำนานสถานีหลังใหม่นะ4546นะทำขบวนนะครับ โอ้ใช้กำลังเครื่องเยอะเลยนะคราวนี้ โอ้สุดยอดนะ แม่ขนลุกเลยครับ โอ้น่าตื่นเต้นจริง โอ้ไม่ได้ยินเสียงประกาศเลยนะครับเสียงเครื่องยนต์ค่อนข้างดังนะครับ นี่ครับหลังสวน-ธนบุรีนะครับ ประเดิมเป็นขบวนแรกเลย ยังอยู่กับจ่าบอลเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ มียูทูบเบอร์นะมาหลายคนเลยนะครับ เตรียมตัวออกกันนะครับ โอ้ยผู้โดยสารเยอะเลยนะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายนะครับ 11 ธันวาคม 2566 นะครับ แน่นเลยนะผู้โดยสารนะ โอ้ เป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะครับ ต่อจากนี้ไปนะเพื่อนๆท่านใดที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะก็ต้อง ลุ้นกันเอานะว่าจะอนุญาตให้ขึ้นมาถ่ายด้านบนหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับกลัวจะเหมือนที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่ครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะขบวนแรกนะครับ เปิดประเดิมเลยนะครับ วันประวัติศาสตร์นะครับเปิดสถานีหัวหินหลังใหม่นะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่ทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ นี่ตรงส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น ที่พักนะของผู้โดยสารนะครับระหว่างรอขบวนรถนะครับ ตรงนี้เป็นห้องรับส่งพัสดุนะ ก็ที่ทราบมานะน่าจะเป็นพวกพัสดุที่น้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ ถ้าเยอะมากก็ น่าจะไปรับส่งที่สวนสนบดิพัทธ์นะ นี่ห้องจำหน่ายตั๋วอยู่ทางด้านนี้นะครับ จริงๆก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีนะ นี่ก็เป็นกำหนดเวลาเดินรถนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเวลาใหม่หรือว่าเวลาเก่านะ วันนี้น่าจะเป็นผู้โดยสารนะครับที่รอเดินทางกลับขบวนที่262นะครับ นี่ครับห้องจำหน่ายตั๋วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปิดตำนานสถานีหัวหินหลังเก่านะครับ112 ปีนะครับกับการใช้บริการนะจุดนี้นะ ให้ดูบรรยากาศทางด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีขบวนรถวิ่งแล้วนะครับ น่าจะมีแค่ รถสินค้าหรือเปล่านะถ้าให้ผมเดานะ นี่ตอนนี้ก็ บ่าย 2 กว่านะครับขบวนที่261ก็ยังมาไม่ถึงเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับการเปิดทางคู่วันนี้หรือเปล่านะ อย่างขบวนที่254เมื่อสักครู่นะก็ช้าตั้ง80 นาทีนะครับ นี่ตอนนี้261ก็ช้าไปแล้ว79นะโอ้โหแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวได้ข่าวว่า261นะครับพอเข้าจอดที่สถานีหลังใหม่นะ แล้วก็จะถอดหัวรถจักรนะครับ ไม่ใช่ถอดหัวรถจักรนะครับจะนำริ้วขบวนนะไป กลับหัวนะที่สถานีสวนสนมดิพัฒน์นะครับ ก็ไม่รู้จะถึงกรุงเทพเมื่อไหร่นะผมก็จะกลับกับขบวนที่262ด้วยนะครับก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะ เพื่อที่จะโดยสารกับ รถด่วนที่51นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะไปทันหรือเปล่านะวันนี้รู้สึกว่าขบวนรถจะล่าช้ากันเยอะนะครับ ตอนนี้เดินทางขึ้น มาสู่ชานชาลาด้านบนนะเมื่อกี้ก็มีการตรวจทางด้านล่างเลยนะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมพูดไว้ตอนแรกนะ
สถานีหัวหินเที่ยวต่อไปนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 262 เราส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพ
ว่าน่าจะเหมือนที่กรุงเทพอภิวัตรนะครับ โอ้เหมือนเป๊ะเลยนะ ถ้าไม่มีตั๋วก็จะไม่อนุญาตให้ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้
ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ
รอการโดยสารได้ในชานชาลาที่2ค่ะ
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็
The Ordinary Train number 262
จะปิด ตอนที่ขบวน262มาถึงนะครับ
Bangkok to Train Bangkok หัวหิน
โอ้โหตรงนี้รู้สึกว่า แดดจะค่อนข้างแรงเลยนะ ไม่มีอะไรบังแดดเลยนะตรงนี้ <laughs> ก็น่าจะเดินทางกลับกันเยอะนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายนะอย่างที่ผมบอกไปนะ พอเดินขึ้นเดินลงนะครับก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะ บันไดเลื่อน ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ นี่ทางด้านหน้านู้นนะครับคือบันไดเลื่อนนะ
ครับ ตอนนี้ฉันก็มายืนอยู่
ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ
ครับ
มาครับขบวนรถมาถึงสักทีนะครับตอนนี้ 15:43 น.นะ ก็มีผู้โดยสารนะมารอขึ้น262กันเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับให้ดูนะ เยอะมากเลยนะ นี่ 15:44 แล้วนะครับยังไม่ได้ออกต้นทางเลยนะ วันนี้ล่าช้าเยอะมากนะครับ GA นะ4524นะครับ โอ้โห ผู้โดยสารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับ เปิดตำนานสถานีหลังใหม่นะครับก็เดี๋ยวขอตัวลาไปพร้อมกับขบวนธรรมดาที่252นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ